อยู่ลาบูแล้ว ลาลาลาบู ลาลา มันอยู่ดีก็ยาบูยา ยา ยายา
<laughs>
ยา ยา ยายาบู
อ่า
ยาบูยา ยายา เฮ้ยขวัญมีเพลง ว่าหูล้าวหลาบูเนี่ย ทำไมมีเพลงด้วย
อืม
เฮ้ย มีเต้นดู ไปตัวดีก็ลาบูลา ลาลา
เอาเพลงอื่นเพลงอื่นไหม
เอาเพลงอื่นดีกว่า อันนี้มันเสียงอังกูเนี่ย
อุ้ย
เก็บไหม
กดข้ามกดข้าม
เออ เลือดไปเลยแม่เป็นเลือดไปเลย
อืม
แล้วทำไมเป็นเลือดเต็มเลยใช่ไหม เนี่ย เพราะมันเป็นเลือดเต็มเลยอ่ะ
อืม แมวคลอดลูกเปล่า
ไม่รู้บอก มันจะเป็นเลือดอ่ะ เต้น
เต้นยังไงอ่ะ
เป็นดิแมวแมวแมว
เอาเอาเอาเพลง
แมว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 
เอาเพลงรถซื้อแกงไหมรถซื้อแกงจะไปแรงที่ของขวัญเปิดอ่ะ
แมวแมว โอ๊ยโอ๊ย เจ็บ เอาเพลงอื่นดีกว่า อ่ะ
อันนี้เพลงอะไร
ไม่รู้ดิเพลงรู้เปล่า
อันนี้เป็นหนัง เอาเพลงเนี่ยรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ไม่ เอา
อ๋อ
เพลงอะไร